สวัสดีครับอยู่กับร้านวิถีเกษตรครับผม วันนี้เอารถไถมา ไถรุ่นมันนะครับผม ศูนย์หนึ่งแปดครับ ล้อหน้าเมตรหกสิบล้อหลัง สองเมตรสิบครับ แล้วก็ผานทำรุ่นครับ ล้อนี่ถ้ารุ่น นี้ก็ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครับส่วนผานนี่ก็ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับ นี่ครับผม ผานมีสี่ขาแปดใบครับผม เดี๋ยวผมพา ครับผม อันนี้ผมไถด้วยครับผมรีวิวด้วย นี่ครับปุ๋ยปุ๋ยใส่ ถ้าใส่เต็มนี้เกือบสองลูกครับผม นี่ก็ล็อกครับ แล้วก็ทำงานด้วย ตัวมอเตอร์ครับผมนี่ เป็นเลสครอบมอเตอร์อยู่ครับ ครอบมอเตอร์แล้วก็ปุ๋ยออก ออกฝั่งที่หนึ่งฝั่งที่สองแล้วก็แยกออกไปเป็น สองทางครับผม แยกออกสองทางนี่ครับขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สามขาที่สี่ ออกทั้งหมดสี่ขาครับ อันนี้เป็น ลักษณะการตั้งแบบ สาดดินออกครับผม ขานี้ก็คือสาดมาฝั่งนี้นะครับผมขานี้ก็คือสาดไปฝั่งนู้นครับผม อันนี้ก็ ขานี้สาดฝั่งนี้ ขานี้สาดฝั่งนู้นครับผม อันนี้ก็คือไถดินขึ้นครับ ในกรณีที่ไถดินลง ไถดินลง ก็คือเอาขานี้ให้มากินดินตรงนี้ครับผม กินดินตรงนี้ แล้วก็เอาขานี้ให้มากินดินตรงนี้ครับมันก็จะไถดินลงมาอยู่ตรงกลาง ครับ อันนี้เป็นกล่อง กล่องควบคุมมอเตอร์ครับผม ต่อกับ ต่อกับหม้อแบตครับ นี่ครับ คีบบวก คีบลบครับผมแล้วก็เชื่อมกับกล่องครับ เดี๋ยวผมเปิดปุ๋ยให้ดูนิดนึงครับผม เปิดมากไม่ได้เดี๋ยวไหลทิ้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมปรับให้น้อยก่อน อันนี้อยู่ที่ศูนย์ครับ นี่ถ้าปรับมาอยู่ที่สิบ ไปจนถึงร้อยครับผมนี่ร้อย อันนี้ผมปรับอยู่ที่สิบก็พอครับเปิดไปดูมอเตอร์หมุนครับ นี่ครับ ปรับอยู่ที่สิบครับแทบจะไม่หมุนเลยครับ ปรับอยู่สัก ปรับสักยี่สิบครับผม นี่ครับผม ปรับอยู่ยี่สิบครับปุ๋ยก็ไหลลงที่หนึ่ง ที่สองครับผมที่สามที่สี่เอานี่ไหลทิ้งแล้วครับผม ก็มีศูนย์ ไปถึงร้อยแล้วครับผมอันนี้เวลาเราก็จะปิดปิดกระทันหันครับปิดเลยครับ เวลาเราจะกลับหัวงานก็เปิด ปิดอย่างนี้ครับ เนี่ยเวลานั้นก็ปรับไปถึงร้อยนี่ร้อยครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ผมตัดไถไป เกือบจะเสร็จแล้วครับถึงได้มารีวิวครับ นี่ปุ๋ยก็ล่วงไปเดี๋ยวไถกบครับ เออแล้วก็มี ตัวกันเลี้ยวครับผมใครซื้อล้อมีตัวกันเลี้ยวให้ด้วย ค้ำอย่างดีครับผมตัวค้ำ นี่ครับตัวกันเลี้ยวฝั่งนี้ครับ นี่หนึ่งรอบครับผม สวัสดีครับ ที่เกษตรพามาไถรุ่นมันนะครับผม ดินค่อนข้างจะแห้งครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปไถเลยครับผม ดินค่อนข้างแข็งครับผม